มาเปิดครับ สวัสดีครับ ขนเงินขนทองฮะ ไซส์โลนิดๆครับ ตัวนี้ อ้นใหญ่สายทวายนะครับ เพศเมียนะครับ ทั้งคู่เลย นะครับ เพศเมียทั้งคู่ เดิมทีอยู่ในบ่อฮะ ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับสองตัว นะครับ ค่อนข้างตื่นนิดนึงพอขึ้นกรง นะตัวนี้พอจับได้นะครับ มาลุกมา พอหน่อยเดียว นี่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  เพศเมีย นะฮะ ไปลูกไป ตัวนี้จะเล็กกว่าตัวนี้นิดนึง ตัวนี้ ใหญ่หน่อย ฮาวหน่อย <laughs> คู่นี้5,000เท่านั้นฮะ ท่านใดสนใจใส่ตรงมาเลยฮะ ขนเงินขนทองฮะ สวัสดีครับ นั่นรับกรุงเทพฟรีครับตลิ่งชัน นะ จะส่งทั่วไทย500นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ